สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Unblock Me นั่นเองยูฮู ซึ่งในครั้งนี้ครับทุกคนสิพาทุกคนมาลองเล่นเกมการใส่ความคิด ใส่ความมีสติ ใส่ความแบบ คิดว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้บล็อกของเราเนี่ยสามารถออกจากนั่นไปได้นะทุกคนนะ โอเค เพื่อให้เห็นภาพครับทุกคนกับเกมในตำนานแบบสมัยโบราณ มาลองเบิ่งกับเกมนี้ครับทุกคน Unblock Me ไปที่เริ่มเกม ก็สิมีหลายโหมดให้เราเล่นครับบ่ว่าสิเป็นเล่นแบบผ่อนคลาย เล่นสบายๆไม่มีเบื่อนะฮะ หรือแม้แต่การเล่นแบบท้าทาย ท้าทายความสามารถครับผมหรือแม้แต่ Fix Block Mode Fix Block Mode นะฮะทุกคน เล่นด่านใหม่ทุกวัน แค่เปิดเกมก็มัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเลือกแบบการเล่นว่าเราสิเลือกเป็นเล่นแบบใด เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นแบบด่านแรกเลยแล้วกัน เล่นแบบผ่อนคลาย สบายๆบ่มีเบื่อ ไปเลย เอาละครับพบกับด่านที่1นะครับทุกคนรู้สึกว่าจะมีบล็อกไม้นะฮะขวางกั้นบล็อกสีแดงอยู่ เฮ้ยนายนี่ขวางทางฉันตลอดเลยนะไอ้บล็อกไม้สีน้ำตาล ปล่อยฉันออกไปที ไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยแกออกไปได้หรอกไอ้บล็อกไม้สีแดง ใช่ใช่ฉันจะตันทางแกไว้อย่างนี้แหละไม่ให้แกออกไปได้ ไม่มีทางซะหรอกงั้นเปิดทางเนี่ยง่ายมากครับผมเลิศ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  โอ้โหถือว่าง่ายสุดๆครับทุกคน เอาละมาด่าน2ครับผมมาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าด่าน2เราสิสามารถผ่านมันไปได้บ่นะทุกคนมาลองดูกันเลย อันดับแรกหูยไปไม่ได้ฮ่าฮ่าฉันตัวยาวนะบอกเลยคิดหรือว่าฉันตัวสั้นไอ้พวกนี้นี่นายบูลลี่ฉันอย่างนั้นเหรอใช่บูลลี่ฉันอย่างนั้นเหรอ งั้นเราเอาลงมาข้างล่างนะครับทุกคนและก็แบบนี้เลย เคลียร์เสร็จเรียบร้อยครับผมเอาละมาด่านที่3นะฮะต้องบอกว่าแต่ละด่านนี่คือมันสิยากมากๆเลย What เราสามารถเลือกเล่นในด่านได้ตามใจชอบเลยครับผมเฮ้ยเอาจริงก็นึกว่ามันสิผ่านแต่ละด่านแต่ละด่านอ๋ออย่างที่ว่าด่านนี้ครับก็คือเล่นสบายๆไม่ต้องเครียดนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นแบบตามความจริงไปเลยโอเคนี่คือด่านเราด่านอะไรวะด่าน3หรือเปล่าด่าน2ด่าน2ก็ผ่านมาแล้วครับผมเดี๋ยวมาลองด่าน3เลยแล้วกันเอาละด่าน3นะครับทุกคนเนี่ย ซ้ำเนี่ยคือง่ายบ่ครับผมเนี่ยง่ายสุดเอาล่ะมาด่าน4ครับผมคือผมสิบ่ลัดเล่นด่านไปเรื่อยๆนะผมสิลองเล่นไปเรื่อยๆเลยก็คือเราสิบ่ข้ามด่านไปสิลองเล่นแบบตามด่านไปครับผมว่ามันสิ ยากบ่นะทุกคนนะแต่ว่าเราก็สามารถแก้ไขปริศนาของแต่ละด่านได้ทั้งเบิด4ด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ล่ะมาด่านที่5ครับผม เฮ็ดจั่งใดจั่งสิ แผ่นไม้สีแดงสิสามารถไปได้ เนี่ย ครับผมง่ายๆเอง เลิศ เอาล่ะด่านแต่ละด่านก็สิเพิ่มความยากขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ เราสิเฮ็ดจั่งใดดีวะ เนี่ย ส่ำเนี่ย ทุกคนเอาจริงหลับตาเล่นก็เล่นได้นะฮะ แต่ว่าด่านนี้มันเริ่มสิมีความยากขึ้นมาจักหน่อยแล้ว ยากซะที่ไหน ง่ายมาก <laughs> ยังไงอะทุกคน เฮ้ย การแจ้งเตือนคืออะไรอะ Allow Notification มันแปลว่าอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่ากดไม่ไปก่อนนะฮะทุกคน โอ้โห จังหวะนี้รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเพิ่มความแบบแน่นมากขึ้นนะทุกคนนะ แน่นก็คือแน่นตรงไม้อะ โอเค แต่ก็บ่สามารถที่สิให้เราบ่ผ่านได้ เราผ่านได้ตลอดครับผม กดมาหม้องนี้ครับ ปึ๊บ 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 เอ้ย ง่ายปะล่ะ ง่ายปะล่ะ ไปด่าน 10 อันนี้แฮ่งง่ายคักเด้อบอกเลย แบบนี้ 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 หูย ทุกคนเอาจริง ง่ายสุดๆ <laughs> เว้าง่ายไปง่ายมาเล่นไปเรื่อยๆ มันสิว่า อุ้ย ด่านนี้คือยากแท้ ว่าสิว่า เนี่ย ทุกคนเห็นบ่ เหมาะสมกับชื่อด่านเลยว่าด่านให้ง่ายสบายๆนะฮะทุกคน มันก็สบายอีหลีล่ะเห็นบ่ เลื่อนไปแบบชิลๆไปเลยครับ มันจะเป็นเกมแบบเหมือนเกมแบบพวกสมัยก่อนอะทุกคน ที่เหมือนเป็นการแบบว่าแก้ไขปริศนาแบบพวกไม้พวกหยังพวกบล็อกจั่งซี้นะทุกคนนะ นี่เลย ง่ายๆเอง เราต้องเบิ่งลักษณะโดยคร่าวๆว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิสามารถให้แผ่นไม้สีแดงเราไปได้ อันเนี้ย <laughs> คือเริ่มยากแล้วเอาจริง เราสิเฮ็ดจั่งใดก่อน อะคิดก่อนสิ อะคิดติ๊กติ๊ก เอ๊ มันจะไปได้ดี นี่ๆๆทุกคนมันมีแผ่นไม้นี้อยู่ โอเค เราเลือกแบบนี้ครับผม เนี่ย เห็นบ่ มันจะมีวิธีการเฮ็ดของมันอยู่นะทุกคน อย่างที่บอกนะเป็นเกมที่ต้องแบบใช้สมาธิใช้ความคิดสักนิดหนึ่งนะทุกคนนะ โอเค อันนี้น่าจะไปบ่ได้ เราต้องดันลงมาก่อนครับผม นี่ เอ้ย เลิศ โอ้โห ตอนนี้เราผ่านไปแล้วหลายด่านมากๆเลย ตอนนี้อยู่ที่ด่าน 17 ครับ เดี๋ยวสิมาเล่นฮอดด่าน 20 แล้วไปเล่นโหมดใหม่กันดีกว่า เพราะว่ามันง่ายมากอะ ขอด่านยากๆกว่านี้ได้ปะ มาลองดูกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บแบบนี้ใช่ไหม ต้องดันแบบนี้ เนี่ย อู้ สุดยอด เอาด่านต่อมานะครับ ทุกคนรู้สึกว่า โอ้โห โอ้ฉันตันทางแกอยู่น่ะ ไม่มีทางที่จะออกไปได้เดี๋ยวนะไอ้บล็อกไม้สีแดง นายแน่ใจอย่างนั้นหรือว่าฉันจะออกไปไม่ได้ ฉันแน่ใจ 100% ลองดู ลองดูแล้วกัน ลองดูแล้วกัน เอ้ย มันฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย แน่นอน ฉลาดอยู่แล้วครับผมว่าคนมันเก่งอะครับ แล้วไงต่ออันนี้คือยังไง อะไรยังไง อ๋อ มาถนนลงมาสิ จึ๊บ แบบนี้ แบบนี้ เอ้ย เอาระบาดาน 20 นะครับทุกคน อันนี้คือเป็นแบบโหมดของระดับมือใหม่ ให้เราไปทดลองนะทุกคนนะ แบบเนี้ย เลิศ โอเค เดี๋ยวมาออกไปเล่นด่านอื่นกันดีกว่านะทุกคนนะ ทุกคนนี่เด้ ก็สิมีระดับมือใหม่ ระดับเริ่มต้น ระดับเพิ่มเติม ออริจินอล ฟรี ระดับกลาง ระดับสูง ระดับเชี่ยวชาญนะครับทุกคน อันนี้เราสิบ่ค่อยเล่นปานใด แต่ว่าที่แน่ๆ เราสิไปเล่นด่านนี้ครับผม นี่ เล่นแบบท้าทาย มาดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เอาละ เริ่มต้นที่ด่าน 1 นะฮะทุกคน ด่าน 1 ก็คือง่ายมากนะฮะทุกคน มันจะมีระดับบอกพร้อมว่ากี่ครั้งในการที่สิแก้ไขปริศนานะฮะทุกคน เห็นบ่ ครั้งก็คือการเลื่อนของแผ่นไม้ว่ากี่ครั้ง คันแฮ่งแผ่นไม้แล้วเลื่อนน้อยอะ รู้ทิศทาง รู้แบบเทคนิคในการที่สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้แผ่นไม้สีแดงไปได้ไว เราก็สิได้คะแนนดาวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นะ เอาละ มาลองเบิ่งด่านนี้เลย เราต้องเบิ่งดีๆ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ย แบบนี้ครับผม เห็นบ่ มันสิได้ 3 ดาว คันเราแบบแฮ่งแบบว่างงงวยกับการว่า เราสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิแบบให้แผ่นไม้ไปทางใดทางใด เราไปกดมั่วไปมั่วมา จำนวนครั้งเนี่ยแฮ่งหลายขึ้น 4 5 6 7 8 9 10 จำนวนดาวที่เราได้ในด่านเนี่ยก็สิยิ่งลดน้อยลง เพราะว่าเราแบบเซ่อซ่าอึดอาด เอาง่ายๆ เว้าภาษาบ้านๆ โอเค เดี๋ยวมาลองเบิ่งเลยว่าเราสิเฮ็ดจั่งใด แผ่นไม้นี่ดันขึ้นไป มันก็สิบ่ตรง มันก็สิไปตันหม้องนี้เนาะ เราก็สิเลื่อนมานี่ครับผม นี่ เนี่ย จำนวนครั้งเราก็จะได้แค่ 3 นะทุกคนนะ เอาละ อันนี้ครับทุกคน ง่ายๆ มาก เนี่ย ไวมากนะทุกคน หลับตาปุ๊บ คือแบบไปเลย อันนี้ก็จะเพิ่มความยากขึ้นมาเรื่อยๆ ปึ๊บ แบบนี้ เห็นบ่ เพิ่มสีแล้ว จำนวนดาวเห็นบ่ ลดแล้วครับผม นี่ก็คือข้อเสียของการที่เราแบบบ่ฟ้าวบ่ฟั่งนะทุกคนนะ เอาละ ด่านตอนนี้มาทุกคน รู้สึกว่ามันสิง่ายอยู่ ปึ๊บ เห็นบ่ ก็ถือว่าเป็นเกมแบบที่ต้องใช้สมาธิดีนะทุกคนนะ สำหรับเกมนี้ครับผม ก็ถือว่าเป็นแมปที่น่าเล่นมากๆ แมปหนึ่ง แบบนี้ ไงต่อวะ ยังไงต่อวะ 11 12 ปาไปแล้ว 13 จะบ้า นี่ โอ้ย ดู ผ่านด่านแต่ในการเลื่อนบล็อกเพียง 17 ครั้งเท่านั้น โอ้โห ได้ดาวเดียว โอเค เดี๋ยวสิมาเล่นฮอดด่าน 10 แล้วเราสิไปเล่นด่านสุดท้ายเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด โอ้โห ด่านนี้ยากอยู่นะทุกคน เอาจริง ไม่ได้ยากหรอก แต่ว่าเราทำไม่เป็นเอง โอเค มาด่านที่ 9 ครับผม ด่าน 9 ว้าว สุดยอด เนี่ย ด่าน 9 ถึงสิได้ 5 แต่ว่าก็ได้ 3 ดาวเด้อจ้า เอาละ มาด่าน 10 เห็นง่ายๆ แบบนี้ยากครับบอกเลย ดูซิมันจะเป็นยังไง โอ้โห ไม่ยาก นิดเดียวเอง โอ้โห ได้ 2 ดาว เอาละครับทุกคน ก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวสิมาลองเล่นโหมดสุดท้ายครับทุกคน Fix Block Mode นะครับทุกคน เล่นด่านใหม่ทุกวัน แค่เปิดเกมก็มัน ดูซิมันจะเป็นยังไง ก็เหมือนด่านแบบด่านอันบางหันเนาะทุกคนนะ แต่ว่ามันเพิ่มเติมมาคือ เห็นปะ เหมือนมันจะเป็นแผ่นไม้ที่ทุกที ที่ตีเป็นตะปูนะทุกคนนะ แล้วจะไปยังไงวะ อ้าว ชิบหายแล้ว ทุกคน เอาจริง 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 กูจะไปยังไง ทุกคน แบบนี้ใช่ไหม แล้วไงต่อวะ เฮ้ย เอาละ นี่คือจุดยากนะฮะทุกคน ผมต้องบอกว่าผมขอเล่นด่านเดียวได้บ่ ด่านนี้ก็คิดบ่ได้ว่าจะเป็นจั่งใด ดี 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 เดี๋ยว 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 มันมาฝั่งนี้บ่ เฮาก็ขึ้นมาฝั่งนี้ จะถูกไหม แบบนี้ใช่ปะ โอ้โห ตอนนี้ทุกคนเฮาเลื่อนไปทั้งหมด 26 เที่ยแล้ว จะบ้า เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดี เพียงอย่างเดียวคือเฮาต้องเลื่อนไม้แผ่นเนี่ยขึ้นไปข้างเทิงกับสองไม้เนี่ย เฮาสิเฮ็ดจั่งใดวะ จึ๊บ แบบนี้แม่นบ่ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้แฮะ ต้องดันมาจั่งซี้ โอเค แล้วอันนี้มันจะดันขึ้นไปไงวะ จึ๊ด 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 มันหมุนได้ไหมนะ อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ อันนี้คือต้องเริ่มเล่นเกมใหม่ เอ๊ะ ทุกคน นี่ล่ะคือความยากของด่านนี้นะทุกคนนะ มันเริ่มยากขึ้นละ เออ เดี๋ยวใช้สมาธิสักนิดนึง เอาละทุกคน เดี๋ยวมาลองใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง ว่าหากเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อย เฮาดันขึ้นมาสิ เห็นบ่ ปึ๊บ ปึ๊บ ดันขึ้นไปก่อน ต้องดันมาสิ เอ๊ะ มันจะไปยังไงวะ ติ๊กต็อก <laughs> ทุกคน เอาจริงยาก ยากอยู่ว่ะ เอาจริง ต้องดันไม้พวกนี้ขึ้นไป อันนี้มันคืออิหยังนี่ โอ้โห เอาจริงทุกคน คันผมเล่นบ่ได้นะ ต้องขออภัยอีหลีนะทุกคนนะ มันจะต้องไปหม่องใดหม่องหนึ่งสักแห่ง นี่ก็บ่ได้แฮะ จึ๊บ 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 อันนี้ก็ไม่ใช่ มันตันทาง เอ๊ะ มันจะไปยังไงดี อันนี้ก็ไม่น่าจะไปได้ทุกคน มันตันอันเนี้ย นี่ไง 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 ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วหนึ่ง แล้วก็ประเด็นเฮาสิเอาอันไหนขึ้นก่อน เดี๋ยว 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 ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ โอ้ ทุกคน ยากมาก เอาจริง นี่ เด้ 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 ได้แล้ว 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 หนึ่งบล็อก เดี๋ยว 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 มันดันมานี่แม่นบ่ จึ๊บ จึ๊บ เอ ทุกคน เอาจริง งงไปเบิดแล้วอ่ะ ทุกคน เฮาเฮ็ดไปได้ทั้งเบิด 57 เที่ย อีกจักหน่อยก็ 100 ตัวผมว่า เห็นบ่ ชิบหายละ เด้อ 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 คิดก่อนเด้อ ติ๊กตัก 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 ทุกคน ผมยอมแพ้ด่านนี้อีหลี เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีวะ ดันมาสิ ดันขึ้นมาสิ ถืกบ่นี่ ถืกบ่นี่ เอ๊ะ มันบ่ถืก มันก็ไม่ใช่นะ อันนี้นะ จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ย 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 ทุกคนได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว อีกนิดเดียว สิเอาแผ่นไม้นี่ออกจั่งใด เดี๋ยว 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 เอาแล้ว เอาแล้ว มันต้องมีสักวิธีที่สิเอาแผ่นไม้ข้างเทิงนี่ออกไปได้ มันก็ไปบ่ได้อยู่ดีอะทุกคน เอาจริง เออ เดี๋ยว เด้อ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
A few moments later.
ตอนนี้คือผมเล่นมาได้ 30 นาทีกว่า ผมก็ยังงงอยู่ว่าเฮาสิเอาแท่นไม้สีแดงนี่ออกจั่งใด หือ เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย เล่นตั้งนาน ดู 169 ครั้ง เออ ดูซิมันจะเป็นยังไง ได้ดาวเดียว โอเคครับ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับ สำหรับเกมเกมนี้นะทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นการใช้ฝึกสมองนะทุกคนนะ ว่าเฮาสิมีวิธีการแก้ปัญหาจั่งใดที่สิเอาแผ่นไม้สีแดงนี่ออกจากพวกมันไปได้นะทุกคนนะ เออ พวกไม้สีที่มันบ่คือกันนะ เออ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นการแบบปวดหัว <laughs> ใช้ความคิดเยอะมากเลยตอนนี้ครับทุกคน ก็เป็นเกมง่ายๆ ผ่อนคลาย มันจะมีโหมดผ่อนคลายง่ายๆ อยู่ครับทุกคน ก็ลองไปเล่นเบิ่งครับทุกคน สำหรับไผที่มีเวลาว่างนะ ก็เหมือนกับเกมตำนานทั่วไปแหละ เกมแบบสมัยก่อนน่ะ มันสิเป็นประมาณนี้นะทุกคน ผมก็ได้หยิบเกมนี้ขึ้นมาเล่นให้ทุกคนได้เบิ่งกันครับทุกคน คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับทุกคน ปวดหัวเกมนี้มากๆ เลยนะฮะทุกคน คือยากมาก ด่านนี้สุดยอดเลยนะฮะ คือมันแบบต้องมีวิธีการที่แบบ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้ไปได้ เห็นบ่ เห็นบ่ คือลูกเล่นมันเยอะมากๆ เอาจริง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โคตรยากเลย โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย